สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้สิตำพริกน้ำพริกพริกหยวกนะพี่น้องเนาะ ตำพริกหยวกจ้าเฮ็ดเป็นเจลพริกหยวกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้นี่เฮาก็คั่วเอาแบบง่ายๆค่ะในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง คั่วเอาจ้ะพี่น้อง บ่อบค่ะเพราะว่าเฮาบ่มีเตาไฟเฮาก็คั่วเอาเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะมาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมาตำเลยจ้ะพี่น้อง ตำไปเลยตำไปเลย นานแล้วจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ด เจียวพริกหยวกเนาะค่ะเนาะ ไปร้าน ไปร้าน ผักขายผักมาจากมื้อนี้ก็เลย คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมเนาะค่ะเนาะ คั่วจนไหม้พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยลืม นี่จ้ะพี่น้อง เอาไปกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว นานอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ตำบ่แหลกจ้ะพี่น้อง ตำบ่แหลกค่ะ เอาพอดีพอดีเนาะค่ะเนาะสิได้เฮาสิได้ยำ ใส่คุณชูลงไป นี่คือน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะขามเปียกนะคะเนาะ ใส่ไปเลย น้ำปลา ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง เป็นคือกันกับเจ่วขี้กานี่พี่น้อง อันเดียวกันกับเจ่วขี้กาจ้ะ พี่น้องรู้จักเจ่วขี้กาบ่คะที่ว่าเราตำคั่วบักพริกดิบธรรมดาน่ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะพี่น้อง บ่ได้ยากเด้จ้า แซ่บแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง หอมเด้ หอมห่วยๆเด้พี่น้องเอ้ย เจ่วพริกหยวกง่ายๆจ้ะพี่น้อง บ่ต้องตำให้แหลกเพราะว่าบ่เพิ่นบ่เผ็ดอยู่แล้วค่ะ เอาบักพริกไทยใส่น้ำจักใส่ประมาณสิบหน่วยแหละพี่น้องคั่วใส่ เสร็จจ้าพี่น้อง เสร็จจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ น้ำพริก เจ่วพริกหยวกจ้า โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ตำน้ำพริก เจ่วพริกหยวกค่ะ ปิ้งปลาทูจ้ะพี่น้อง ปิ้งใส่กระทะเนาะค่ะเนาะ ปิ้งปลาทูจ้ะพี่น้อง สามโตจ้า เห็นแต่หัวขอโหลอยู่นะพี่น้องเนาะ พี่ละจ้ะ มีอยู่จ้ะ มีหาง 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 ปิ้นกันพี่น้อง ปิ้นทางกัน เดี๋ยวพี่น้องว่าเอาคือมีแต่หัว เจียวเฮากับผักเฮาก็มีบักเขือ บักเขือแล้วก็ กระเจี๊ยบ แล้วก็พริกหยวกเนาะค่ะเนาะ มามาจ้ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อ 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 โอ้ยพี่น้อง มาจ้ะ มาจ้ะ บ่ได้กินหึงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เจียวพริกกับ ขอช้อนกลางหน่อยจ้า ในครัวเฮานี่แหละพี่น้อง คือเก่าคือเดิมจ้า นี่จ้า มาพี่น้อง หิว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  ขอสูตรหน่อยพี่น้อง บ่หิวคือสิบ่ได้กินเนาะพี่น้องแม่นบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่คือใส่มือดอกอันนี้นะยามใดสิได้กินบัดนี้บ่ค่อยพาพี่น้องกินข้าวเจ้าเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่อืมน้องเอ้ยแกะปลาทูก่อนพี่น้องย่านก้างปลาทูอันนี้ก็แช่ช่องฟิตนะจ๊ะบ่สดคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องแช่ช่องฟิตไว้เนาะไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นก็เอามาเฮาก็ละลายแล้วเฮาก็มาย่างย่างใส่กระทะเอาจ้ะพี่น้องนานๆสิได้เห็นก้างปลาทูพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้กินบ่อยจ้ะปลาทูอะใส่มือเนาะบ่ถนัดกินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยนานๆจะได้กินเนาะอืมสิลองบ่อืมครั้งแรกจ้ะพี่น้องสีนี่เนาะหยาบจ้ะพี่น้องหยาบซื้อมาลองจ้ะหยาบจ้ะพี่น้องยำบ่แหลกหยาบเลยพี่น้องเอ้ย ขั่วหัวหอมพริก กระเทียมนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าเฮาสิมักกระเทียมใส่หน่อยใส่หลาย กาบ่ได้จ้ะพี่น้อง พริกหยวกจ้ะ มาใหม่อ่ะ สีเหลือง ปลาทูอยู่ในทะเลเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บจ้ะ ตำน้ำเจ่วพริกหยวกกินกับปลาทูย่างปลาทูเนาะ สิเบิ่งยากๆกินยากในจักหน่อยพี่น้อง ปลาคำเข่า